เราจะตะลุยไปถึงแฟนคลับเลยนะ
ใช่ แต่ไม่น่าเชื่อว่าขนาดรถเปล่ายังเสียงขนาดนี้นะ
ถูกต้องมีแฟนคลับเต็มเลยมีสิงโตมีมิวมีไม้ ช่วยมองหน่อยว่าใคร <laughs> พี่มองไม่เห็น
นี่
เอ๊ะ
มาแล้วครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับสายตานะมันเกี่ยวกับว่าแสงมันแยงตา
อ๋อโอเค
เลยมองไม่ชัด
ถ้าใส่แว่นแล้วชัดเลย
นี่
ไปรับเขากันเถอะสวัสดีคร
แหละสวัสดีค่ะคนนี้แหละที่เรียกเสียงกรี๊ดหลอกหลอกนิดนึง
ับ เมื่อกี้คุณหลอกเขาให้รถเปล่าออกมาก่อนหนึ่งคันใช่ไหม
แล้วก็คริสก็จะเผยตัวนี่เป็นไงบ้างวันนี้เห็นแฟนคลับรอรับเต็มเลยอะ
ครับผม สวัสดีครับ ครับผมก็ ดีใจมากเลยครับแฟนๆมาให้กำลังใจครับเพราะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีขึ้นมาโชว์มีโชว์พิเศษด้วยครับ
ใช่
ครับผม
มีชื่อเข้าชิงด้วยหรือเปล่า
อ๋อมีครับผม
นี่เห็นไหมเห็นไหม
โชว์เหรอครับก็คงเป็นโชว์ร้องเพลงอะครับผมใช่ครับ
โชว์อะไร ที่สำคัญรางวัลจะได้หรือเปล่า ก็มีลุ้นนะเพราะแฟนคลับของคริสนี่เขาเหนียวแน่นมากคริสสิงโตไงนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใช่ไหมอ่ะผลงานตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ครับผม ครับผม ครับ ผลงานตอนนี้เหรอครับก็มีเพลงครับผมโปรเจกต์ Love Stranger นะครับถอนหายใจในใจนะครับผมแล้วก็มีเพลง You Are So Beautiful ด้วยครับแล้วก็ในปีหน้านี้มีซีรีส์ให้ติดตามกันนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่แล้วคอนเสิร์ตล่ะคอนเสิร์ตจะมีอีกไหม
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตBig Big Mountain นี้ครับผมขึ้นในวันที่ 12 ครับ
เนี่ย
11 12 ครับแต่ว่าของผมเนี่ยอยู่ในวันที่
11 12 ธันวา
12 ครับ
ตบท้ายปี
ครับผม
นี่รับรองว่าแฟนคลับแน่นเหมือนเดิมยังไงวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากๆครับครับผม
ขอบคุณค่ะ นี่
นี่
เชื่อว่าหลาย ๆ คนนี่รอคอยแน่นอนและตอนนี้ศิลปินของเรา
พร้อมแล้ว
น่าจะพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณ KristPerawat
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนครับผม ครับ ก็วันนี้นะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับได้มา ขึ้นโชว์ร้องเพลงนะครับกับงานประกาศรางวัลที่นี่นะครับเป็นที่แรกเลยนะครับก็ขอขอบคุณทางซูมดารามากๆนะครับวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆเพราะว่าได้มาร้องเพลง ต่อหน้าพี่ๆศิลปินดาราหลายๆคนด้วยนะครับยังไงก็ ถ้าไม่รังเกียจจนเกินไปนะครับช่วยตบมือก็จะดีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ ครับผมเพลงแรกนะครับเป็นเพลงที่ผมไม่ได้ร้องนานมากๆแล้วนะครับแต่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักเพลงนี้นะครับเพราะว่าเป็นเพลงรีเมคมาก่อนนะครับใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่ายิ่งรักยิ่งเจ็บครับ
พยายามทำใจ ท่องเอาไว้เลย เธอไม่รัก เธอไม่รัก เธอมีใครในใจ บอกมาได้เลย ดีกว่าเฉย ไม่มองไม่มาสนใจทำต่อกัน เหมือนฉันไม่ดีไม่มีค่าอะไร เหมือนกับคน ไม่มีประโยชน์อะไร บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็จบเธอไม่อยากจะพบจะผูกจะพันไม่ต้องสงสารแค่นั้นฉันก็เข้าใจ บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาเปลี่ยนใจ ฉันเองก็ท้อและเจ็บปวดใจ ยิ่งรักเท่าไรยิ่งเจ็บ
ขอบคุณมากครับ
มองดูปฏิทินเปลี่ยนไปทุกวัน เหมือนกับเธอ ที่เปลี่ยนไป พยายามลืมเธอให้หมดจากหัวใจ ฉันที่รู้ ว่ามันฝืนใจ ตัวเองทำต่อกัน เหมือนฉันไม่ดีไม่มีค่าอะไร เหมือนกับคน ไม่มีประโยชน์อะไร บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็จบเธอไม่อยากจะพบจะผูกจะพันไม่ต้องสงสารแค่นั้นฉันก็เข้าใจ บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาเปลี่ยนใจ ฉันเองก็ท้อและเจ็บปวดใจ ยิ่งรักเท่าไรยิ่งเจ็บ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็จบเธอไม่อยากจะพบจะผูกจะพันไม่ต้องสงสารแค่นั้นฉันก็เข้าใจ บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาเปลี่ยนใจ ฉันเองก็ท้อและเจ็บปวดใจ ยิ่งรักเท่าไร ยิ่งเจ็บ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆเลยครับผม ตื่นเต้นมากๆเลยครับ <laughs> ครับผมเพลงต่อไปนะครับก็ โยกได้นะครับ ทุกๆคนดูนิ่งมากๆนะครับ นิ่งจนผมตื่นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับผมถ้าใครโยกซ้ายโยกขวาให้ผมนะครับ ทุกรางวัลที่ชิงขอให้ได้กันทุกคนเลยนะครับ ครับผมครับเพลงต่อไปนี้ชื่อเพลงว่า You Are So Beautiful ครับ เอ้ ข้างบนว่าไง เฮ้ ตบได้แค่นี้ฮะเสื้อตึง ทุกครั้งที่เคยหมดหวังมีเธอข้างฉันไม่ห่างทุกครั้งที่เคยอ้างว้างเหมือนหมดสิ้นแล้วทุกอย่างทุกครั้งที่ความฝันดูเลือนลางแค่เธอยังข้างฉันก็ทำให้อุ่นใจรู้ไหมว่ารักของเธอส่องแสงงดงามทำให้ฉันเห็นหนทางให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธออยากให้รู้ You stay so beautiful เธอยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน โอ้โห ดวงตาของเธอสะท้อนเรื่องราวที่แสนงดงาม จุมพิตของเรามันย้อนให้นึกถึงเรื่องวันวานทุกครั้งเราโอบกายไว้ใกล้กัน มันทำให้ฉันรู้เธอมีค่ากว่าใคร รู้ไหมว่ารักของเธอส่องแสงงดงามทำให้ฉันเห็นหนทางให้ก้าวต่อไปอยากให้รู้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธออยากให้รู้ You stay so beautiful เธอยังรักเธอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยนไปที่ฝันร้ายกลายเป็นดี ตั้งแต่ที่ฉันขอบคุณมากครับผม ไม่ว่าอะไรเข้ามาฉันพร้อมโปรดรู้ว่าฉันมีเธอที่แสนดีอยู่ตรง นี้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธออยากให้รู้ You stay so beautiful จะยังรักเธอเหมือนเดิมอยากให้รู้ You're so beautiful ผ่านเรื่องร้ายๆได้เพราะเธออยากให้รู้ You stay so beautiful ว่าไงเรนี่ What's up อ่ะหากว่าเธอบ่นว่าเหนื่อยฉันจะเอื้อมไปหยิบหมอนหากว่าเธอง่วงนอนฉันจะกอดเธอจะหลับหากว่าเธอต้องการซับฉันจะเปย์เธอให้สุดแล้วก็หยุดที่หมดตัวแต่ว่าฉันไม่หมดรักเพราะฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนที่ดีมีจิตใจที่แสนวิเศษทุกๆครั้งที่นัดมาเจอกันมาเร็วและฉันคือมาเลยแต่ว่าเธอไม่เคยบ่นก็เธอไม่เคยบ่นก็เธอไม่เคยบ่นสักคำเลย
และนี่คือ KristPerawat ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมาก ๆ เช่นกันนะคะ ที่มาร้องเพลงเพราะๆให้ฟังแล้วก็มาชมด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับผม
ดิฉันฟังไปเขินไปมาก
ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือแหมได้ยูยูพิรยานี่ฟินกันนั่งกรี๊ดนั่งกราดกันนะครับ เสียงดีเหลือเกินไหมคุณนะครับผม
ค่ะ นะคะ ยินดีกับเธอด้วยมาก ๆ เลยค่ะ
ครับก็
มีรางวัลซูมบทแตกฝ่ายหญิงแล้วก็ต้องมีฝ่ายชายค่ะคุณจอเจ
ครับมี ฝ่ายชายแน่นอนนะครับ ซึ่งผู้ประกาศนะครับ รางวัลซูมบทแตกฝ่ายชายนะครับ เป็นนักแสดงหนุ่มหน้าใสจากเรื่อง Oxygen The Series ครับผม เชิญพบกับคุณ เพชรชนะภูมิ
สวัสดีครับ ผมเพชรชนะภูมินะครับ และรางวัลซูมบทแตกฝ่ายชาย มีรายชื่อผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
เพราะแกพลาดละ ทิ้งเอกสารไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ นี่ไง เพราะแกพลาดละ ทิ้งเอกสารไว้เป็นหลักฐานแบบนี้ นี่ไง ลงวันที่ไว้ด้วย 26 มกราคม
นี่เธอ ส่งข้อความมาหาเราด้วยเรื่องไร้สาระแบบนี้เหรอ
จะลาออกจากบริษัทต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน2 เดือน ไม่รู้เหรอ
แต่ยังไงมันก็ต้องไปก่อน
ฉันบอกไม่ได้ไง
ถูกขับออกจากโปรเจกต์ตั้งยังไม่เริ่มถ่ายเนี่ยนะ <laughs> แล้วเพราะอะไรนะ อ๋อ เพราะขับรถมาแล้วชนหมาตาย คิดดูดิ
เกิดขึ้นเพราะว่ามายกับเอยลงหัวโกหกพี่ พี่อาจจะงี่เง่าโกรธเรื่องไร้สาระนะ แต่มายเคยคิดถึงใจพี่บ้างไหม
ครับผม บอกเลยนะครับว่าคนที่รับรางวัลนี้นะครับเขาเก่งทุกด้านจริงๆนะครับผมสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลซูมบทแตกฝ่ายชายได้แก่ คุณ KristPerawat แสงโพธิรัตน์ครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณคุณเพชรชนะภูมิด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ แหมเหล่าบรรดายูยูภรรยานี่เพิ่งจะมาแรงตอนปลายนะ
ใช่ค่ะ
แอบอยู่ตั้งนานเพิ่งจะมาเสียงดังตอนนี้นะครับ
โอ้โหดิฉันพูดไม่ออกจริงๆนะคะ ยินดีด้วยค่ะ และนี่คือซูมบทแตกฝ่ายชายคุณ KristPerawat ค่ะ
ครับผม <coughs> ก่อนอื่นเลยนะครับต้อง ขอขอบคุณซูมดารามากๆเลยนะครับ จริงๆ ขอขอบคุณในทุกๆอย่างนะครับที่ซูมดาราทำให้ทั้งกับตัวผมเองนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนักแสดงค่าย GMMTV ทุกท่านเลยนะครับเพราะว่าซูมดาราเนี่ยต้องพูดตรงๆเลยนะครับว่าเป็นสำนักข่าวที่ดีกับพวกเรามากๆเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรอยากจะโปรโมทอะไรนะครับไม่เคยพลาดที่จะทำข่าวทำคอลัมน์ดีๆนะครับให้แฟนๆได้ติดตามตลอดเลยนะครับยังไงก็พอรู้ว่าจะได้มาร่วมงานนะครับรีบตอบตกลงทันทีเลยนะครับเพราะว่า รู้สึกดีกับซูมดารามากจริงๆเลยนะครับและงานในวันนี้เนี่ยก็จัดได้ น่าเกรงขามมากๆเลยนะครับเป็นงานที่มีรถมารับนะครับมาส่งถึงนี่เลยนะครับผมบอกเขาว่าผมจะไปเข้าห้องน้ำนะครับเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไปส่งเลยนะครับ จะไปส่งกันในห้องน้ำกันเลยทีเดียวนะครับ น่ารักมากๆนะครับเป็นงานที่มีรถมารับจากตึกนู้นมาตึกนี้นะครับห่างกันแค่ตึกเดียวเดินก็เร็วกว่านะครับแต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับเป็นเกียรติมากๆครับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่นั่งรถ มาถึงหน้างานเลยนะครับ ขอบคุณซูมดารามากๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่ตบมือให้เมื่อกี้ด้วยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณยูยูของคุณพีนะครับ ครับ ขอขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านเลยนะครับจริงก็มาจากบ้านพิรยาด้วยนะครับ ขอขอบคุณบ้านพิรยาด้วยนะครับ ขอบคุณสมุนเจ้าป่าด้วยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้ครบนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติกับรางวัลนี้มากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม
Krist Perawat ค่ะ จากซีรีส์ Who Are You เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
3 รางวัลอีกแล้ว
3 รางวัลแล้วนะคะสำหรับซีรีส์นี้นะคะในงาน
ครับ
ZoomdaraAwards and Showcase 2020 ค่ะ
ครับผม